สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News สสเพื่อไทยจี้รัฐ ระดมวัคซีนคุณภาพดีมาฉีดให้ชาวเชียงใหม่โดยเร็ว นางสาวทัศนีย์ บูรณุปกรณ์ สสเชียงใหม่ พรรคเพื่อไทย โพสต์ข้อความเรียกร้องให้รัฐ เร่งหาวัคซีนมาฉีดให้ชาวเชียงใหม่ โดยระบุว่า รัฐต้องเร่งระดมวัคซีนคุณภาพดีให้ชาวเชียงใหม่มากกว่านี้ ใช้เทคโนโลยีบริหารจัดการคิววัคซีน ไม่ให้ประชาชนเสียเวลาเสียโอกาส วันนี้กุ้งได้เห็นภาพของชาวเชียงใหม่ต่อคิวยาวเหยียด เพื่อเข้ารับวัคซีนสูตรไขว้ แอสตราเซเนกา และไฟเซอร์ ตามนโยบายใหม่ของกระทรวงสาธารณสุข โดยจุดฉีดณหอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งสาธารณสุขเชียงใหม่บอกว่า เปิดให้ วอล์คอิน เข้ามาได้เลย มีโควต้าเพียงแค่ สองร้อย โดส สำหรับประชาชนทั่วไป และเต็มตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มเปิดลงทะเบียน ปัญหานี้สะท้อนให้เห็นว่า วัคซีนที่รัฐบาลจัดหาให้ชาวเชียงใหม่ ยังคงไม่เพียงพอต่อความต้องการ ทางแก้ของปัญหานี้มีสองทางคือ หนึ่ง รัฐต้องระดมวัคซีนคุณภาพดีมาฉีดให้ชาวเชียงใหม่เป็นจำนวนมากกว่านี้ ให้เพียงพอกับชาวเชียงใหม่และประชากร แฝงจากจังหวัดอื่นๆที่เดินทางเข้ามาทำงาน และศึกษาต่อในจังหวัดเชียงใหม่ สอง รัฐต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยจัดการระบบคิวฉีด เพราะการเปิด วอล์คอิน นั้น สร้างความไม่แน่นอนให้กับประชาชนบางคน ต้องลางานและเดินทางเข้ามาแต่เช้า บางคนต้องเดินทางมาไกลจากพื้นที่ห่างไกล เพื่อให้ทันได้รับคิวฉีดวัคซีน ซึ่งหากพวกเขามาแล้วไม่ได้รับคิวฉีด นั่นหมายถึงการที่พวกเขาต้องเสียทั้งเวลาและเสียทั้งโอกาส หากพวกเขาต้องลางานเพื่อ วอล์คอิน เข้ามาฉีดวัคซีน แต่สุดท้ายกลับไม่ได้คิว จะทำให้เขาไม่ได้ทั้งฉีดวัคซีนและไม่ได้ทั้งเงินค่าจ้างแรงในวันนั้น ซึ่งจะยิ่งส่งผลกระทบและซ้ำเติมประชาชนมากขึ้น ในยุคที่เศรษฐกิจฝืดเคืองเช่นนี้ กุ้งจึงขอเรียกร้องไปยังรัฐบาล ให้เร่งดำเนินการตามสองข้อเสนอนี้ เพื่อแก้ปัญหาคิวฉีดวัคซีน และคิวฉีดวัคซีนที่ไม่เป็นระบบ เพื่อให้คนเชียงใหม่ได้รับวัคซีนคุณภาพดี จนถึงระดับที่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้โดยเร็วที่สุดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ